สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพามาชมบ้านตามแบบขนาดมาตรฐานของร้านนะครับ ขนาดนี้ที่ทำออกไปเยอะมากเลยนะครับ เฉลี่ยโดยประมาณนะฮะสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตัวบ้านเนี่ย สามจุดห้า เมตร คูณ เจ็ด เมตรนะครับ และตัวระเบียงอีก สาม เมตร คูณ เจ็ด เมตรนะครับ ระดับความสูงโดยประมาณก็ เจ็ดสิบ เซนนะครับ บันได สาม ขั้น ก็จะมีพนักนั่งนะครับ เป็นลักษณะตัว แอล ด้านหน้าประตูนะครับ สวยๆเลย แกะสลักช้อนไม้ใช้นิ้วครึ่งหกนะครับ ช้อนทั้งตัวนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ส่วน signature ทางร้านนะครับ ก็จะเป็นพวกราวระเบียงกันตกกึ่งกลมนะครับ บ้านหลังนี้โครงสร้างหลักๆเลยของผมเนี่ยจะใช้เป็นไม้เต็งเก่านะครับ ลอดเศษเสายาวตลอดไม่ต่อ ส่วนฝาบ้านภายนอกแนวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกไม้แดง ไม้ประดู่และไม้มะค่านะครับ ระดับความหนาแต่ละแผ่นเนี่ยไม่มีน้อยกว่า หนึ่ง เซนนะฮะ จะต้องมีความหนา หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปนะครับ ฝาระเบียงก็จะยาวตลอดเหมือนกันนะครับ ถ้าจะต่อก็ให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเลือก ยาวๆมาใช้ก่อนเลย พวกพื้นบ้านพื้นระเบียงนะฮะก็จะเป็นพวกไม้เต็งไม้ตะแบกนะครับ บ้านหลังนี้โทนสีก็จะออกเป็นลักษณะกึ่งเงานะฮะ ก็จะไม่ได้ด้านมากนะครับ ระดับความสูงบันได สาม ขั้น ขนาดความกว้างของบันไดเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ทำเป็นประตูบานคู่ ลูกบันไดนะครับ ก็จะมีขนาด ความหนาเนี่ย สอง นิ้วนะครับ กว้าง สิบ นิ้วนะฮะ ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร เมื่อขึ้นมาลักษณะทางด้านระเบียงนะฮะ ก็จะมี ขนาดความกว้างพอสมควรเลยนะครับ สาม เมตรคูณเจ็ด เมตรเนี่ยก็จะเป็นระเบียงโล่งๆเลย เหมาะกับเป็นบ้านพักอาศัย บ้านสวนพวกนี้นะฮะ พื้นระเบียงพวกนี้ลักษณะโดยธรรมชาติก็จะตีกระทบเว้นร่องนะฮะ ลักษณะ outdoor อย่างเงี้ย ง่ายกับการ Service Maintenance ฮะ บานหน้าต่างก็จะเป็นบานหน้าต่างไม้เต็งนะครับ ขอบสี่นะฮะ ย้ำว่าขอบสี่ไม่ใช่ขอบสามนะครับ ขนาดต่อบานเนี่ยกว้าง ห้าสิบ เซนสูงเมตรห้าสิบนะครับ แบ่งเป็น ฟักทึบอ่าแล้วก็กระจกใสเขียวนะครับ แล้วก็เป็นกระจกสีพิกุลโบราณ อันนี้ก็จะเป็นความเรียบร้อยของฝาบ้านนะฮะ ดูนะครับ ไม่แอนไม่บิดไม่งอนะครับ ไม้ทุกแผ่นเรียงเป็นระนาบเดียวกันสวยๆดูแน่นทำให้ดูเนียนสบายตานะฮะ อย่างนี้ต้องขัด ขัดใสให้ถึงครับ ขนาดความกว้างของประตูเนี่ยสูง สองเมตรยี่สิบนะครับ เป็นบานคู่กว้างเมตรหกสิบนะฮะ ต่อบานเนี่ยแปดสิบเซน ขอบเนี่ยเป็นขอบไม้หน้าใหญ่เลยนะฮะ ประตูนี่เน้นๆเลยฮะ รางเลื่อนนี่ก็จะใช้อุปกรณ์ของฮาฟาเล่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สำหรับบานหน้านี่ก็จะแนะนำเป็นบานเลื่อนนะฮะ ถ้าชอบแข็งแรงก็เป็นบานเปิดได้นะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับประตูคู่หน้านะฮะ เมื่อเวลาเปิดเข้ามาแล้วทางซ้ายมือเนี่ยเป็นบานเฟี้ยมนะครับ เวลาปิดเนี่ยมันก็จะสามารถแบ่งเป็นสองห้องได้นะฮะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้างนะครับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับ ประมาณเป็นอารมณ์ ห้องรับแขกได้นะครับ ปิดบานเฟี้ยมเอาไว้แล้วก็ใช้เฉพาะคู่กลางก็ได้นะฮะ ห้องโล่งๆกว้างๆนะครับ มือเอื้อมไม่ถึงระดับความสูงเนี่ยระหว่างจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ย สองเมตรเจ็ดสิบ ดูการให้รายละเอียดสีและลายไม้ของพื้นนะฮะ ชุดนี้จะเป็นพื้นไม้ตะแบกลายนะฮะ เป็นไม้ตะแบกไทยสวยๆเลย สำหรับทางด้านบานเฟี้ยมเนี่ย ถ้า อยากจะให้เป็นห้องเดียวโล่งๆเลยเนี่ย ก็สามารถพับแบ่งซ้ายขวาได้ครับ ด้านละสามบาน ก็จะโล่งๆอย่างนี้ฮะ เวลาเปิดมาก็ด้านในก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ภายในตัวห้องนอนด้วยหนึ่งห้องนะฮะ ขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร ลูกค้ากำหนดมาว่าไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ไม่ได้เน้นอยู่จริงจัง หรือจะใช้อาบน้ำอะไรจริงจังนะครับ ฝ้าเพดานก็ ยกเป็นหลุมสองชั้นนะครับ สำหรับห้องนี้ ทำเป็นลักษณะฝ้าตัว L อุปกรณ์บานเฟี้ยมก็เหมือนเดิมครับ เป็นฮาฟาเล่ ระบบการ เดินไฟฟ้าของผมนะฮะ ก็จะมีสายปลั๊กกาวนะครับ ตู้กันดูดกันช็อต ไฟฟ้ามาตรวจนี่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ หลังนี้ก็เดินสายแอร์ไว้ให้ด้วย สำหรับห้องน้ำก็ผมทำจบเฉพาะภายในให้นะครับ ปูกระเบื้องวางสุขภัณฑ์ให้ ลูกค้าก็เอาช่างหน้างานเนี่ยเข้ามาต่อเข้าท่อเมนได้เลยนะฮะ ไปขุด บ่อเกอะข้างล่างเอาเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะโทรมาคุยกับผมโดยตรงก็ได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาคุยกับผมก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มาเยี่ยมชมผลงานจริงของผมนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยนะฮะว่าจรรยาค้าไม้ เดี๋ยวก็จะปัก location มาได้เลยครับ ผมจะอยู่ห่างจากกรมชลประทานนะฮะของบางบานเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตร ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการที่จะพยายาม สร้างจุดเด่นจุดขายของร้านนะฮะ ก็คือในเรื่องของการพยายามคัดไม้ดีๆ มาสำหรับลูกค้านะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ